ชาวเน็ตเผยตัวจริงอั้ม พัชราภาไม่เหมือนในรูป หลังบังเอิญเจอที่ร้านอาหาร ชาวเน็ตเผยตัวจริงอั้ม พัชราภาไม่เหมือนในรูปเลย หลังบังเอิญเจอที่ร้านอาหาร แต่กลับสวยจนเหมือนลอยได้ เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักซุปตาสาวตัวแม่เบอร์หนึ่งของเมืองไทยอย่างแน่นอน สำหรับอั้ม พัชราภา ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยมีผลงานให้แฟนๆได้เห็นกันสักเท่าไหร่ แต่กระแสความแรงและความนิยมของสาวอั้มก็ยังไม่ขาดหายไป แถมยังได้รับการตอบรับอย่างดีอีกด้วยและต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าสาวอั้ม พัชราภา ซุปตาเบอร์ต้นของประเทศ แต่ก็ยังเป็นกันเองกับแฟนคลับ เข้าถึงได้ง่าย อีกทั้งยังมีจิตใจที่ชอบช่วยเหลือ จนทำเอาหลายคนยกให้เป็นนัมเบอร์วันในดวงใจ แต่งานนี้ต้องบอกเลยว่า น้อยคนจะรู้ว่าซุปตาเบอร์ต้น อย่างอั้ม พัชราภา ก็มีไอดอลในดวงใจเหมือนกัน โดยเป็นนักร้องและนักแสดงสาวชาวไทยอีกด้วยล่าสุดต้องบอกเลยว่ามีแฟนคลับบังเอิญเจอตัวจริงของสาวอั้ม โดยได้เล่าว่าเมื่อคืนเจออั้ม พัชราภาครั้งแรกที่สุขุมวิท สามสิบเก้า มึงเข้าใจความว่าสวยจนลอยได้ไหม ทุกคนมองมาที่นางหมด ในร้านใส่ชุดสีขาวตัวบางมาก ผิวออร่ามาก ผิวสีชมพูเลย หน้าคมจมูกโด่งมาก ตาคมหน้าตาไม่เหมือนในภาพ สวยกว่าเยอะมาก จำไม่ได้ว่านางจนเห็นเพื่อนนางมาด้วย มากับผู้ชายสามคนได้มั้ง กูอึ้งกับความสวยมาก